สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม นี่ อ้วนมาแล้ว ตอนนี้อ้วนกำลังรอ อกไก่พระสุอยู่ครับ <laughs> พ่อลิโคกำลังเอามาส่งครับผม <laughs> อ้วนกำลังรอกินอยู่ <laughs> มาอ้วนมันกินกล้วยรอก่อนไป เดี๋ยวค่อยกินอกไก่ นี่ครับ วันนี้มีกล้วยกับนี่ กล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอากล้วยก่อนอันดับแรกเอากล้วยก่อน โอ้ยใจร้อนจริงเลย เอาเปลือกออกแล้ว วันนี้ซื้อกล้วยเซเว่นมาครับ แบ่งพ่อลูก กินคนละลูกครับ อืม อืม โอ้ยหิวอะไรขนาดนั้นอ้วน เดี๋ยวอ่ะ โอ้ยน้ำลาย ไอ้อ้วน อ่ะเบิร์นสองเลย อ้วนน้ำลายมันต้องเอามาเช็ดพ่อตลอดเลยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวดิมันยังไม่หักเลยอ่ะ อืม อืม อ่ะหกหก อุ้ย ปิวไปไหนหมดแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะพอเจอแล้ว อ่ะ อ่ะนั่งลงดีๆดิ อืม ให้มีมารยาทหน่อยอ้วน ไหนนี่มันหมดไปไหนหมดแล้วเนี่ย นั่งลงดีๆ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอ่ะเบิ้ลสองเลย อืม อ้วนเนี่ย นั่งลง อืม หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว เนี่ยอ้วนทำไมไม่เก็บประตก อืม อืม ไปไป นี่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  หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว ไอ้อ้วนไม่พอใจ มันหมดแล้วอ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกินอกไก่ปะสุรอกินอกไก่ปะสุ รอก่อนรอก่อนรอก่อนเย็นๆโอ้ยหงุดหงิด โอ้ยตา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 ย เกิดคุ้มข้างแล้วครับตอนนี้ คุ้มข้างแล้ว ไอ้อ้วน โอ้ตาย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  โอเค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  รอรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพ่อริโคเขากำลังเอามาส่งรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น โอ้ยคุ้มข้างซะจริง โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ ยังหงุดหงิดอยู่ยังหงุดหงิด